ครับผมวันนี้อยู่กับผมต้า SHALEECAR อีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วงเที่ยงแบบนี้นะ11โมงกว่าๆอยู่กันที่สาขาสันผีเสื้อนะครับผมวันนี้เราจะมีแคมเปญในส่วนของเรื่องรถตู้นะครับผมมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลย เดี๋ยวรอคนดูสักแป๊บหนึ่งเนาะขอแจ้งลงกลุ่มแป๊บหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่างรับชมอยู่ก็บอกเลยว่าตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรถตู้เนาะหรือว่าจะเป็นรถตู้ VIP อย่าง Hyundai เราก็มี เริ่มกันเลยมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้อยู่นะผมบอกเลยว่า นี้คุ้มมากๆเพราะที่สำคัญเนี่ยที่เข้ามาเป็นรถแฝดเลยสำหรับรถตู้คันนี้แต่ว่าวันนี้เอามาให้ดูตัวหนึ่งก่อนเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันปีเดียวกันไมล์ก็แทบไม่แตกต่างกันเลยเนาะบอกเลยว่าสิ่งที่แตกต่างสำหรับรถตู้2คันนี้จริงๆมีคันหนึ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปดูก็ได้มันแตกต่างกันแค่ป้ายทะเบียนข้างหลังเท่านั้นเองเป็น46กับ47คือลูกค้าที่อยากจะเหมารถตู้ก็บอกเลยว่าซื้อ2คันนี้ไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำทัวร์อยู่นะครับผมไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกร้านเรามีให้แล้วเนาะสำหรับรถตู้มีให้แบบนี้เลยเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบนี้เนาะ Commuter ปี6คันนี้ว่าราคาประมาณ 799,000 บาทเท่านั้นเองส่งค่างวดอยู่ประมาณ 13,000 นิดๆสำหรับลูกค้าที่อยากได้สนใจจัดยอดเต็มฟรีดาวทางร้านเราก็มีให้เนาะสำหรับคนที่ทำทัวร์หรือว่าอยากจะซื้อรถตู้เนี่ยไปประกอบอาชีพไม่ว่าจะทำทัวร์รับส่งอะที่ไหนก็ได้บอกเลยว่าร้านเรามีให้ถึง2คันกันเลยทีเดียว ภายหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัว Commuter 62บอกเลยว่าก็ให้ไฟ LED และไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยสำหรับด้านหน้าแต่บอกเลยว่า คันนี้เอี่ยมมากๆแต่ว่าภายในยังไม่ได้ล้างเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาคือลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะมาออกเนี่ยมาดูตัวรถก่อนได้เพราะว่าเรามีรถให้ดูถึง2แบบ2ตัวกันเลยคือมันเป็นสเปคเดียวกันแหละปีเดียวกันแต่มันแตกต่างกันแค่เลขป้ายทะเบียนนั่นเองอย่างที่บอกว่าเรามีรถแฝดเข้ามาในร้านเราเนาะป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่ารถตู้คันนี้คันนี้ยังไม่ได้เป็น VIP เนาะเป็นตัวทั่วไปเลย อ่ะคันนี้ก็ให้เบาะผ้ามาแบบนี้เลย แบบธรรมดาเนาะแบบปีเก่าหน่อยแล้วก็เป็นกุญแจ push key อย่างที่ผมเคยบอกไป
กูสกี
push key เหมือนเดิมที่เสียบเองสตาร์ทเองเนาะ ก็สายประหยัดก็ได้แหละสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าได้ก็ทุกอย่างก็ยังเป็น
มัน เขาเรียกว่าอะไรประหยัดแล้วเอาไปหาทำกินอ่ะ
ใช่เอาไปหาทำกินสำหรับลูกค้าที่อยากทำทัวร์นะอยากจะเริ่มทำทัวร์หรือว่าทำทัวร์อยู่แล้วอยากจะได้รถตู้เพิ่มปล่อยทำทัวร์เนี่ยบอกเลยว่ามาที่นี่ได้เลยที่ SHALEECAR มีให้เลือกถึง2คันเลยจะเลือกสเปคไหนแบบไหนก็ได้แตกต่างกันที่แค่ป้ายทะเบียนแค่นั้นเองก็นี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นเสียงเนาะใส่ซีดีปรับวิทยุได้ปกติทั่วไป
มี USB ด้วย
มี USB ให้ด้วย ที่สำคัญก็มี USB ให้ด้วย ก็สามารถเสียบ USB ได้เนาะสำหรับคันนี้ใครมา
USB เสียบด้านนี้เปล่า
ใช่มี USB ให้เสียบให้ก็สามารถฟังเพลงได้นะก็อย่างที่บอกว่าถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ว่าออปชันก็ยังมีให้สำหรับ ผู้โดยสารสามารถฟังเพลงได้แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำเดี๋ยวลองเปิดซิ
ฟังไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ บอกเลยว่าแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำเหมือนเดิมเนาะก็เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยก็ยังไม่ใช่ multifunction เนาะเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 94,000ก็เป็นทั้งสองคันแหละผมเช็คมาแล้วคือด้วยความที่ว่ามันเป็นรถแฝดดูคันไหนก็เหมือนดูอีกคันแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้คันไหนป้ายทะเบียนมันแตกต่างกันแค่46กับ47เท่านั้นเอง คำไอ
ใบหวยปะเนี่ยใบหวยปะ
เอ้าก็ไม่รู้ถ้าแทงถูกก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
ก็มาซื้อ แทงถูกก็มาซื้อ
ก็มาซื้อใช่ถูกหวยก็มาซื้อกับเราได้เลยทั้ง46 47ข้างหน้าก็เป็นฮอเหมือนกัน เป็นรถกรุงเทพทั้งสองคันนะครับสำหรับรถตู้แบบนี้เนาะลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาดูได้พวกระบบ ปรับกระจกอะไรก็เป็นแมนนวลทั่วไปเนาะกระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ ใช่ก็สามารถปรับทิศทางกระจกได้อะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าสำหรับรถตู้คันนี้ Hi
รับลูกค้าก่อนไหม
อ่ะเดี๋ยวรับลูกค้าแป๊บนึง
ครับผมก็อยู่กับตากล้องนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในนะครับเป็นทั้งหมดกี่ที่นั่งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13ที่นั่งรวมคนขับด้วยเป็น15ที่นั่ง16ที่นั่งเลยนะครับผมโอ้แบบว่ารับทำทัวร์ฉ่ำๆได้เลยนะครับ ไป สร้างงานสร้างอาชีพได้นะนี่ภายในแบบ เบาะ เอี่ยมมากนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะ โห ภายในยังใหม่อยู่เลยนะ จริงๆอันนี้น่าจะมีเขาเรียกอะไรที่ทุบกระจกนะแต่ว่ามันมีข้างนี้อันนึงนี่อยู่ตรงนี้อันนึงนะ แบบว่า เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็สามารถทุบ กระจกออกได้เลยเขามีแถมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แบบว่าทุกอย่าง นะ ครบ ทุกอย่างครบเลยในการเอาออกไปทำทัวร์นี่คือแบบพอล้างชง เก็บงานนิดหน่อยนี่ก็คือพร้อมใช้งานแล้วเพราะว่า เราจะดูแลทุกอย่างให้เลยคือทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่เช็ครายการต่างๆที่ มันต้องเช็คอะครับผมหรือว่าเอาไปเช็คถ้ายังไม่มั่นใจสามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้นะ ว่า มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรมาอย่างนี้หรือเปล่านะ นี่ เบาะคือแบบว่า เหมือนไม่ได้ใช้งานอะคือมันใหม่มากเลยแบบว่าไม่มีริ้วรอยหรืออะไรเลยแค่ว่า มีความสกปรกนิดหน่อยคือเดี๋ยวเราเอาไป เช็ดล้างทำความสะอาดให้นะครับผม นี่ สำหรับคันนี้นะ เอี่ยมยางก็ยังใหม่ด้วยนะครับผมแต่แม็กยังเป็นแม็กเดิมอยู่นะ เป็น ประตูยังเป็นแมนนวลอยู่ เป็นแบบเปิดแมนนวลอยู่ นี่ ดูดีเลยทีเดียวนะ ข้างหลังก็มีกระจกแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนพร้อมไฟดวงที่ 3 นะครับผม ประตูเปิดก็ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่เนาะ นี่ แต่ก็จะหนักหน่อยปึ๊บนี่ แต่ว่าเขามีแถมถังสำหรับดับเพลิงด้วยนะนี่มีแถมถังสำหรับดับเพลิงด้วย เอาไปเลยนะ สามารถพับเก็บได้นะนี่พับเก็บได้ แต่ว่าผมอยู่คนเดียวน่าจะพับเก็บไม่ได้ตอนนี้ก็คือสามารถพับเก็บได้ ภายในก็จะมี ม่านมีม่านให้ด้วยนะนี่มีม่านสำหรับแบบ ถ้าทำทัวร์แล้วแบบลูกค้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปิดได้นะอันนี้ ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับผม มีกระจกหลังให้ดู เวลาถอยเวลาอะไรนะครับผม ก็จะสะดวกขึ้น นี่ วันนี้ก็ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับเซลต้าและเซลหญิงนะครับผม อ่ะ ไม่อยู่ที่ 90,000 นะครับ 94,000 เอาไปใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับ สบายมากเลยเอาแบบไปใช้ทำมาหากินคือแบบสร้างงานสร้างอาชีพได้นะ แค่นี้ก็แบบ คุ้มๆแล้วอ่ะ กับเลขไมล์แค่นี้นะครับถือว่าใช้งานไม่เยอะเท่าไหร่นะ อีกคันนึงก็จะเป็น H1 นะครับผมเป็น H1 นี่ อันนี้จะเป็นรถตู้สาย VIP นะครับผม เป็นรถตู้สาย VIP ที่ ครบครันนะ ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เกียร์ก็เป็นแต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ manual อยู่สำหรับรถตู้ Commuter นะครับผมแต่ H1 คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เป็น H1 2.5 Elite นะครับปี 61 ราคา 899 899,000 บาทนะครับผม ส่วน Commuter นะครับราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาท ค่างวดผ่อน ยาวๆนะครับ 13,000 บาท 13,000 นะ ประมาณ 13,000 แต่ H1 นี่จะอยู่ที่ 14,000 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันดูออปชันภายในของเจ้า H1 คันนี้กันนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบกุญแจรีโมทแล้วนะแต่ว่ายังเป็นแบบ กุญแจเสียบอยู่นะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าคันเมื่อกี้จะเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังแต่ใหม่มาก อ๋อ ปิดประตูไม่สนิทเหรอ มันจะมีฝั่งไหนที่ปิดประตูไม่สนิทหรือเปล่า แต่คันนี้ยังเป็น ประตูเปิด ธรรมดาอยู่นะครับผมยังเป็นประตูเปิดธรรมดาอยู่นะ หรือว่าจะมีออโต้ฝั่งนี้เหมือนจะออโต้ฝั่งนี้หรือเปล่า ประตูอัตโนมัติฝั่งทางซ้ายมือนะครับผมฝั่งขวายังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ กระจกพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะเป็นกระจังหน้าโครเมียมมีไฟ LED พร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้แบบว่า ใหม่ ปี 61 นะครับผม ภายในเป็น VIP แต่ง VIP เลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า พร้อมกับ เขาเรียก เพิ่มความ VIP ด้วยการ มีกระจกกั้นตรงนี้นะครับสามารถเปิดพร้อมพรม VIP นะภายใน มีแอร์มีปรับแอร์ทุกตำแหน่งเลยนะ3ตอน ให้เลยแบบฉ่ำๆเย็นๆ สบายๆเป็น7ที่นั่งข้างภายในข้างหลังเป็น7ที่นั่งนะครับผมข้างหลังเป็น7ที่นั่งนะ แบบว่าดูดีเลยนะ นี่ มาพร้อมกับกล้องหลังและเซ็นเซอร์หลังให้4จุดนะครับ1คันนี้ นี่เซ็นเซอร์หลัง4จุดนะ มันจะต้องสตาร์ทรถก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ H1 2.5 Elite นะครับผมปี 61 ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นบ้างนะครับผม นี่ Ford Ranger XLT นะ ฮอตมากคันนี้นะครับฮอตมากฮอตจริงๆเลย เป็นขับ4ด้วยนะครับผมเป็นขับ4เกียร์ธรรมดานะครับ แบบว่าโอ้โหไม่รู้จะติอะไรเพราะว่าคน เข้ามาดูเยอะมาก มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับ พร้อมกล้องมองหลังเป็นขับ 4 ด้วยและเป็นตัว Next Gen นะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังเป็นชุดจดทะเบียนอยู่คือ ถ้าท่านมาซื้อนะครับ ท่านจะเป็นเจ้าของคนแรกเลย เป็นเหมือนออกมือหนึ่ง แต่อยู่ในฐานะมือสองนะครับผม คือท่านจะเป็นเจ้าของมือแรกเลย แบบโอ้โหคันนี้ขอแนะนำสำหรับตากล้องนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ มีทั้ง Ford อันนี้ก็เป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับผม ยังเป็นโฉมก่อน Next Gen นะ เป็นเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นะครับผม เป็นขับ 4 เหมือนกัน แต่เหมือนจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ4x4 นี่ อ๋อ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้ว โห อันนี้เป็น Ford Ranger XLT เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็มาแบบครบๆเหมือนกันก็คือมีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดให้ พร้อมยาง Maxxis เต็มๆนะครับ เป็นยางใหม่เลย พร้อมชุดแต่ง roll bar เป็นชุดแต่ง roll bar เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้า 3D นะ แบบว่า ไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 24,000 นะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 24,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ 24,000 ก็ 44,000 แต่เป็นเลขคู่ผมจำได้อยู่ แต่น่าจะประมาณ 24,000 นะครับผม หรือจะเป็นนี่ก็ฮอตไม่แพ้กันนะครับผม เป็น Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ปีผมจำปีไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะครับ คนลูกค้าเข้ามาดูเยอะมาก กำลังแบบว่า รอเนื้อคู่ที่แท้จริงว่าใครจะเป็นเจ้าของนะครับผมFortuner ในร้านเรามีเยอะมากนะครับ มีทั้ง 2.4 4 2.8 4 2.4 ขับ 2 2.4 ขับ 4 อย่างนี้ 2.8 ขับ 2 ก็มีเหมือนกันนะ นี่เมื่อวานไฮไลท์ของเราที่ไลฟ์ที่สาขานี้เหมือนกัน เป็น MG3 นะครับผม โอ้โห อยากจะบอกว่าแค่เครื่องเสียงก็ โห เกินราคารถแล้วครับ คันนี้อยู่ที่ 199,000 บาท แค่ได้ชุดแต่งรถก็ แค่ชุดเครื่องเสียง อ่ะ พูดผิดนะ ชุดเครื่องเสียง ก็คุ้มแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เอาไปแบบ เอาไป meeting เอาไปปาร์ตี้ เปิดเพลงฉ่ำๆ ขับ คนขับหูดับแน่นอน หรือจะเป็น Mazda 3 นะครับผม Mazda 3 ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือจะเป็นพวก Eco Car Honda City เรามีให้เลือกหลายคันนะครับ มีทั้ง 299 นะ ราคาไม่เกิน 300,000 นะครับ เอาไปขับนะ ค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 บาท แบบว่าเอาไปใช้งาน ช่วงนี้อากาศเริ่มกลับมาร้อน เดี๋ยวร้อนๆหนาวๆนะครับ ขับรถยนต์ดีกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ Toyota Vios หรือ Yaris อะไรอย่างนี้เราก็มี หรืออยากได้แบบแต่งๆ ก็จะมี Yaris 1.2 คันนี้นะครับผม นี่แค่ชุดแต่งนี้ก็ เป็นแสนสองแสนแล้วนะ มีทั้งไฮดรอลิกด้วย มีแต่งท่อหลอกมาให้ดูด้วยนะครับ นี่ท่อหลอกแปลว่ามันไม่ใช่ท่อจริงนะ แต่แบบเหมือนท่อจริงเลยอ่ะ นี่ ช่ำๆ เท่ๆเลย ล้อแม็กแบบว่า โอ้โห ใครเห็นก็ต้องมอง แค่ชุดแต่งนี่ก็เกินละ เป็นแบบไฮดรอลิกเท่มากนะครับผม หรือว่าแจ๊สคันนี้ก็ ฮอตเหมือนกัน เหมือนจะมีคนจองไปแล้วนะครับผม นี่ในร้านเรามีทั้ง ในสาขาสันพิเศษนะครับ เรามี รถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับผม แบบว่าเลือกให้จุกๆเลย แบบว่าไม่ว่าจะเป็นกระบะ 7ที่นั่ง รถครอบครัว รถเก๋ง 5 ประตู รถเก๋ง 4 ประตู รถตู้ อะไรแบบนี้ คือแบบเรามีครบทุกอย่าง รถทำมาหากินเนี่ย แบบมีโครงเหล็กไว้ให้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นแบบตู้ทึบก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นี่ Ford นะครับผม นิสสันนะครับ โตโยต้าเรามีครบทุกแบรนด์เลยนะครับ มีครบทุกแบรนด์ นี่เป็นฝาแฝดกับคันข้างหน้านะครับ เป็น Commuter อีกคันหนึ่งที่ว่าเซลต้าพูดไว้นะครับผม นี่ แตกต่างกันแค่เลขทะเบียน รุ่นอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ รุ่นเหมือนกัน นี่ก็ จะเป็นโซนที่แบบว่าเขาเตรียมส่งรถนะครับ คืออันนี้เป็นโซนจองแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆกันหน่อยนะครับ วันนี้มีนัดลูกค้ากันเยอะนะครับ ก็อยู่กับตากล้องไปก่อนนะครับผม ตากล้องก็จะพาเดินชม หลายๆอย่างนะ ให้ดูทั่วๆเลย นี่ก็จะมีมิตซูบิชิไททันนะคันนี้ก็ สวยงามแต่งมาแล้วเรียบร้อย มีทั้งคิ้วกันศาสตร์ทั้งล้อแม็กนะครับ สภาพ ใหม่ๆเลยนะ แต่ละคันนี่คือแบบ คือเราคัดรถอะครับเราคัดรถจริงๆ รถไม่ดีเราไม่เอามาขายนะ นี่ Ford คันนี้แต่งมาสีน้ำเงินสวยงามนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดด้วยนะ คันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่เพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ น่าจะได้ทำรีวิวเร็วๆนี้ นี่ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วด้วยนะ โอ้โห สวยงามจริงๆ พร้อมไฟตัดหมอกกระจังหน้า 3D นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมแต่งมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะเนี่ย ซุ้มล้อก็มีแม็ก เหมือนจะเป็นแม็กเดิมหรือเปล่า น่าจะเป็นแม็กเดิมของโรงงานนะครับผม พร้อมยางใหม่ให้แล้ว แต่งสกู๊ปฝากระโปรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะ ถ้า ลูกค้าชอบสามารถทักสอบถามได้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะ อ๋อ เป็น XLT นะครับผมเป็น Ford XLT หรือ Isuzu คันนี้นะครับผม Isuzu คันนี้ Highlander นะ น่าจะ Highlander นะครับ คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าสนใจสามารถทักสอบถาม เพราะว่าแต่งคันนี้มีทั้ง roll bar มีทั้งซุ้มไม่ใช่ซุ้มล้อ ล้อแม็กแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่กระจกพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะมีกล้องหลังให้ด้วย เป็น X Series นะครับผม เป็นเครื่อง DDI นะครับผม อันนี้ก็เป็น 4 เหมือนกัน 4x4 เป็นตัว Z นะครับ เป็นตัว Z เป็น cab ด้วยเป็นเกียร์ธรรมดา cab นะครับ V-Cross เครื่อง 3.0 นะ เอาไปขับนี่แบบทำงาน โอ้โห บุ้มบุ้มบุ้มเลยนะครับผม แบบพร้อมใช้งานเลย พร้อมจบได้ดันทุกเคส ขอแค่ลองทักมาสอบถามคุยกันดูก่อนนะครับ ว่าท่านติดอะไรมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้ สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับผมหรือจะเป็นคันนี้สุดยอด D-Max นะครับ Highlander ผมไม่แน่ใจแต่อันนี้มีเครื่องวัดไมล์ให้ด้วยนะ นี่มีเครื่องวัดไมล์ให้ด้วยโหเท่มาก แต่งอะไรมาบ้าง อ๋อแต่งอ๋อมีชุดเหยียบเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ละคันนี้เขาก็จะมีกิมมิคของเขาเองนะครับ มี topic ของเขาในการซื้อรถมือสองมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับ คือพร้อมแค่ใช้งาน เอาไปแค่ใช้งานก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะย้ำกันอีกทีนะครับผมสำหรับ H1 2.5 Elite คันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 899,000 บาทนะครับผมผ่อนยาวๆนะครับ 84 งวด อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ กับ COMMUTER ราคา 799,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเอาไปทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำทัวร์เอาไปรับส่งนักเด็กนักเรียนก็ได้นะครับผม แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 799,000 บาท ผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับผมประมาณโดยประมาณ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ H1 จะเป็นเกียร์ออโต้ เป็นชุดแต่ง VIP แล้วเรียบร้อยเบาะปรับไฟฟ้า มีความแบบ Luxury VIP นะครับผมคือแบบว่ามีห้องกั้นด้วย มีกระจกกั้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม กับอันนี้อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนรถเก๋งนะครับผม จะมีทั้งรถ7ที่นั่ง รถครอบครัวนะครับ นี่ Suzuki CS หรือจะเป็น CHR นะครับ เป็นตัวปีเก่า แต่ หรูหรามากคันนี้ นะ เราก็มี หรือจะเป็น Camry Estimo ปีเก่า ราคา 300,000 กว่า ออกห้างเป็นล้านนะ คันนี้ต้อง ถ้าอยากได้รถหรู มาขับคันนี้ดีกว่านะ ภายในแต่งลายไม้อะไรเรียบร้อย หรือเป็น MG ZS นะครับผม 1.5 X Sunroof นะครับ ไฟ LED แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกก็มีให้ ฟังก์ชันคือครบเลย มีทั้งกล้อง 360 องศา มีซันรูฟเบาะหนัง ฟังก์ชันคือ MG เขาให้มาเต็มแม็กอยู่แล้วนะครับผม หรือจะเป็นนี่ Mazda 2 ซีดานนะครับผม นี่ Mazda 2 ซีดาน โห สวยๆเลย มาชุดกับพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้แล้วเรียบร้อยนี่ เอาไปขับเท่ๆได้แล้ว เป็นสปอยเลอร์แบบ ไม่สูงนะครับ เป็นสปอยเลอร์ติดไปเลย มีท่อ เป็นท่อคู่ท่อหลอกนะเซนเซอร์หลังพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมคันนี้ หรือจะเป็นแบบแฮชแบ็กก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น MG3 น้องสีเหลืองนะครับผม อันนี้ก็ ราคาไม่แรงนะครับ ต้องลองมาดูกันนะครับ ทุกคันอยากได้นะครับ ลองมาสอบถามดูได้นะครับผมว่าท่านติดเครดิตอะไรไหม มีผ่อนหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้เหมือนกันนะครับผม แค่ลองทักมาคุยกันดู หรือจะเป็น MG คันนี้ก็มีเหมือนกันสีดำนะครับ หรือจะเป็นนี่ Ford Raptor นะครับ ผ่านไปหลายรอบแล้ว Ford Raptor คันนี้ก็ ฮอตเหมือนกันนะครับ คนมาดูเยอะมาก แต่รอเนื้อคู่อยู่นะครับ คือมาพร้อมกับกระจังหน้า 3D ไฟ LED Projector พร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมชุดแต่งมาแล้วเรียบร้อย มีทั้งบันไดข้างยาง อะไร ใหม่หมดเลยนะครับผม ภายในก็สวยงามนะครับ นี่ เท่จริงๆ มาพร้อมกล้องหลังพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดนะครับ มามีชุดลากจูงให้ด้วยนะ นี่ หรือจะเป็น Ford คันนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน เป็น Ford Wildtrak นะครับ เครื่อง 3.2 เป็นขับ 4 เหมือนกัน เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ โอ้โห พร้อมยางแม็ก ใหม่ ยางใหม่แม็กแต่งเรียบร้อยแบบ พร้อมลุยเลย เซ็นเซอร์หลัง 4 กล้องหลังก็มีให้นะครับ แล้วก็นี่ Ford Everest อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นสีเทานะ เครื่อง 3.2 เกียร์ออโต้ 6 สปีด โอ้โห เดิมๆทุกอย่างเลยคันนี้เดิมๆ แทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เซ็นเซอร์หลัง 4 พร้อมกล้องมองหลังนะครับผม โอ้โห แม็กเป็นแม็กเดิมยางใหม่นะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟหน้า LED Projector นะครับ นี่ สวยๆเลยนะ อยากได้ทักมาครับผม จะเต็มฟรีดาวน์นะ ขอแค่ทักมาลองมาคุยมาขอสอบถามดูว่าทำ หาอาชีพอะไรออกได้ทุกอาชีพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ข้าราชการ พนักงานเงินเดือนนะ หรือว่าจะเป็น รับเงินสดก็ออกได้อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์นะครับผม ย้ำกันอีกทีนะครับคือ เรามีทั้งหมด 3 สาขานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สันผีเสื้อนะครับ สาขาสันผีเสื้อจะอยู่ตรงวงแหวนรอบ2นะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม B2 นะครับ ทางไปศาลากลางนะครับผม ส่วนสาขาอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นเทพปัญญานะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ธนาคาร เอ้ยไม่ใช่ธนาคาร โรงพยาบาลเทพปัญญานะครับผม โรงพยาบาลเทพปัญญา ก็อยู่ตรงที่ตลาดรถเสียนั้นนะครับผม ก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงแยกฝาห้ามนะครับ อีกสาขาหนึ่งสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะเป็น รวมรถพรีเมียมนะนั้นจะมีแบบเบนซ์ BM รถหรู รถแบบ Camry Civic FC FE หรือแบบเป็นตระกูลพวกรถพรีเมียมที่แบบว่า ปีใหม่ไม่น้อยๆนะครับผม รถตู้ H1 Ford Next Gen อะไรแบบนี้ครับ จะเป็นรถแบบตระกูลที่แบบว่าราคาแบบ พรีเมียมนะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่แยกหนองจอมนะครับ ทางไปแม่โจ้นะครับ ยูเทิร์นแรกนะครับ เลี้ยวมาผ่าน โตโยต้านครพิงค์มาหน่อยหนึ่งนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนต้นกล้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเซลล์ยังติดลูกค้าอยู่นะครับ ยังไงตากล้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันตอนเย็นไลฟ์ประมาณ 4:44 นะครับ อาจจะมี late หรือว่า เร็วขึ้นหน่อยก็แล้วแต่เวลาหรือว่า อะไรที่ติดหน้างานอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ